นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อยชาติ มาตุโปสกะชาดก ชาดกว่าด้วยพญาช้างยอดกตัญญู ในสมัยหนึ่ง ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตุวันเมืองสาวัตถี ได้เกิดเรื่องราวถกเถียงกันในหมู่สงฆ์ถึงเรื่องวินัยสงฆ์ของภิกษุผู้เลี้ยงมารดารูปหนึ่ง ภิกษุที่ว่านี้เมื่อออกบวชในพุทธศาสนาก็ไม่สามารถปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังได้ เพราะต้องคอยมาปรนนิบัติผู้เป็นมารดาที่อาศัยอยู่ในบ้านตามลำพัง
โยมแม่ แข็งใจลุกขึ้นมาทานข้าวปลาซะหน่อยเถอะ
เออ ขอบใจลูกเอ้ย แม่แก่แล้วร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง เป็นภาระของพระจริงๆเลย แทนที่จะได้ปฏิบัติธรรม กลับต้องมาดูแลแม่ซะงั้น
โยมแม่อย่าพูดเช่นนั้นเลย ลูกมีหน้าที่ต้องดูแลแม่อยู่แล้ว
ดูสิท่าน ภิกษุรูปนี้กลับไปบ้านอีกแล้ว
เฮ้ยคงเป็นห่วงแม่เขานั่นแหละ นี่ก็คงจะเอาข้าวปลาอาหารไปให้ละมั้งเนี่ย
แล้วอย่างนี้ไม่ผิดวินัยสงฆ์หรือท่าน
เมื่อพระศาสดาทราบเรื่องก็ทรงตรัสกับภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลายอย่าถือโทษภิกษุรูปนี้เลย แม้ในกาลก่อนเขาก็เคยปรนนิบัติผู้เป็นมารดาดังเช่นภพนี้ แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่ามาตุโปสกะชาดกดังนี้ ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีพญาช้างเผือกขาวปลอด มีรูปร่างสวยงาม มีช้างแปดหมื่นเชือกเป็นบริวาร
ตามเรามาเถอะ วันเนี้ยเราจะนำทางพวกเจ้าเข้าไปหาผลไม้ที่ริมป่า
ดีจังเลย ผลไม้ในแถบนี้ข้ากินมาหมดแล้ว อยากกินที่อื่นบ้าง
กินจนจะหมดป่าอยู่แล้วเจ้าน่ะ ท่านพญาช้าง ข้าว่าทิ้งยายช้างไว้ที่ในป่านี้เถิด ขืนพาไปผลไม้ด้านโน้นคงหมดป่ากันพอดี
แหมทีเจ้าล่ะกินจนไม่เหลือให้ช้างตัวอื่นได้กินบ้างเลย
เอาละเอาละพวกเจ้าอย่าทะเลาะกันอีกเลยเสียงดังไปเดี๋ยวสัตว์ตัวอื่นๆน่ะเขาจะตกใจกันหมด
พญาช้างเผือกตัวนี้มีความกตัญญูรู้คุณมารดาทุกครั้งที่ออกหาอาหารก็จะนำกลับมาให้มารดาที่ตาบอดได้กินเสมอ
ผลไม้สดพวกเนี้ยแม่คงชอบรสหวานดีนักเก็บเอาไปฝากแม่เยอะๆดีกว่า เราจะอยู่ดูแลฝูงที่นี่รบกวนพวกเจ้าช่วยนำผลไม้เหล่านี้ไปให้แม่ของเราด้วยนะ
ได้เลยท่านพญาช้าง เรายินดีช่วยเหลือท่านอยู่แล้ว
นั่นใช่ไหมผลไม้ที่ท่านจะฝากไปให้แม่ท่านน่ะอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยนะท่านแม่คงจะชอบใจ
อืมขอบใจพวกเจ้ามากเดินทางกันดีๆล่ะ
ผลไม้รสหวานเหล่านั้นแทนที่จะเป็นอาหารให้กับช้างตาบอดแต่ก็ถูกช้างบริวารที่นำอาหารมากินเสียระหว่างทาง
อืมผลไม้นี่รสหวานจริงๆเลยนะอืมข้านี่ชอบจริงๆเลย
แต่ผลไม้พวกนี้เนี่ยท่านพญาช้างเนี่ยให้พวกเรานำไปให้แม่ของท่านนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เดินทางมาตั้งไกล ก็ต้องมีหิวกันบ้างแหละท่านพญาช้างคงเข้าใจพวกเราดี
ใช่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 กินไปเถอะนะถ้ากลัวนะก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวข้ากินเอง <laughs> หวานปาก
เมื่อพญาช้างกลับมาพบว่ามารดาไม่ได้อาหารก็คิดจะละจากโขลงเพื่อเลี้ยงดูมารดา
นี่แม่ไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่ลูกไปเลยเหรอ ไม่น่าเลยในเมื่อเป็นหัวหน้าโขลงแล้วลูกไม่สามารถดูแลแม่ได้งั้นเราก็ออกจากโขลงกันเถอะลูกจะพาแม่ไปอยู่ที่ชายป่าด้านโน้นเราจะอยู่ด้วยกันตามลำพังก็พอนะแม่
แม่เป็นภาระของเจ้าจริงๆแม่น่าจะตายตายไปซะเจ้าจะได้อยู่อย่างสบาย
แม่อย่าพูดอย่างนี้เลย ลูกอยากดูแลแม่ไม่ได้เป็นภาระอะไรของลูกเลยแม่สบายใจเถอะ
ในขณะที่ช้างเชือกอื่นกำลังหลับพักผ่อนพญาช้างก็แอบพาช้างมารดาหนีออกจากโขลงไปอยู่ที่เชิงเขาแล้วให้มารดาพักอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง
แม่จ๊ะเรารีบหนีไปกันเถอะก่อนที่ช้างเชือกอื่นๆน่ะจะตื่นขึ้นมาซะก่อน
จ้าเจ้าก็ระวังระวังนะรีบๆมันอันตรายนะลูก
พญาช้างพาแม่ช้างตาบอดเดินทางมาถึงถ้ำในป่าแห่งหนึ่งก็ตกลงใจอาศัยอยู่ในถ้ำนี้
แม่นอนพักอยู่ในถ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกอ่ะจะไปหาผลไม้มาให้กิน
เฮ้ยจ้า ดีเหมือนกัน เดินทางมาไกล แม่ชักเหนื่อยเหมือนกัน
พญาช้างกับแม่อาศัยอยู่ในป่าเพียงลำพังดำรงชีวิตด้วยความสงบสุขจนอยู่มาวันหนึ่งมีพรานป่าชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ในป่าเพราะเข้าป่ามาแล้วหลงทางออกจากป่าไม่ได้
ทำไมท่านถึงมานั่งร้องไห้ในป่านี้ล่ะ
โอ้ยตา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 ยนี่เราหลงทางซะแล้วนะสิโอ้โหเดินวนเวียนอยู่ในป่าเนี่ยตั้งสองสามวันแล้วโอ้ยยังหาทางออกไม่ได้เลยโอ้ยวิ่งไปทางไหนกันวะเนี่ย
เอาเถอะ อย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลย เราจะพาท่านออกไปเอง
ด้วยความเมตตากรุณาพญาช้างจึงนำทางนายพรานออกจากป่าแต่ฝ่ายพรานเมื่อพบช้างที่สวยงามอย่างพญาช้างก็คิดแผนร้าย
ฮ่า ช้างเชือกเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่สง่างามจริงๆ ถ้าเรานำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระราชาเราต้องได้รับทรัพย์ตอบแทนมาอย่างมากมายเป็นแน่ <laughs> รวยแน่เราคราวนี้ ช่วงนี้ในวังกำลังต้องการช้างงามอยู่พอดี หากกิ่งไม้วางไว้เป็นทางดีกว่าจะได้ให้คนที่วังตามมาจับช้างเผือกนี้ได้ ฮึมฉลาดจริงๆเลยนะเราเนี่ย
ในสมัยนั้นช้างมงคลของพระราชาได้ตายลงพระราชาจึงมีรับสั่งให้ตีกลองร้องประกาศให้คนที่มีช้างงามให้เอามาถวาย
ประกาศประกาศประกาศ ประกาศจากพระราชา บัดนี้ช้างมงคลของพระราชาได้เสียชีวิตแล้ว ราษฎรคนไหนมีช้างงามมาถวายจะได้รับรางวัลอย่างงาม
นายพรานเมื่อออกจากป่าได้แล้วก็รีบนำเรื่องช้างงามไปทูลต่อพระราชาเพื่อหวังได้รางวัล พระราชาเมื่อทราบแล้วก็ปรารถนาจะครอบครองพญาช้างนั้นจึงให้นายควานช้างพร้อมบริวารติดตามนายพรานเพื่อมาจับพญาช้างไปถวาย
เร็วๆเข้าเถอะท่านควานช้างเดี๋ยวช้างเผือกนั่นน่ะจะหนีไปอยู่ที่อื่นซะก่อน
แล้วช้างที่เจ้าว่านั่นงามจริงหรือเปล่า ไม่ใช่หลอกให้ข้ามาเสียเวลาแน่นะ
โอ้ยอย่าให้พูดเลยนายท่านถ้าท่านเห็นแล้วท่านจะตกใจ
นายพรานนำทางควานช้างและบริวารมาจนถึงสระน้ำแห่งหนึ่งในป่าขณะนั้นพญาช้างกำลังกินน้ำอยู่ในสระ
นั่นไงนั่นไงท่านควานช้างช้างเผือกที่ว่าอยู่ตรงนั้นไง
นายควานช้างเมื่อพบพญาช้างแล้วก็ถูกใจมาก
โอ้โห ช้างเผือกเชือกนี้ช่างสง่างามเหมือนที่เจ้าบอกจริงๆนี่แหละ ช้างมงคลที่เหมาะสมเคียงคู่กับพระราชา
เมื่อพญาช้างเห็นนายพรานกลับมาพร้อมผู้คนอีกกลุ่มใหญ่ก็รู้ว่าภัยจะมาถึงตัวแต่ก็สู้ไม่ได้ยอมให้ควานช้างนำตัวไปในเมืองพาราณสี
โธ่เราโดนจับอย่างเนี้ยแล้วใครจะมาดูแลแม่ล่ะ
ฝ่ายช้างมารดาเมื่อไม่เห็นลูกกลับมาก็ได้แต่คร่ำครวญคิดถึงลูก
ลูกข้าป่านนี้ยังไม่กลับมา สงสัยจะถูกพระราชาหรือมหาอำมาตย์จับตัวไปเสียแล้ว จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
เมื่อควานช้างพาพญาช้างมาถึงเมืองก็ประพรมน้ำหอมพญาช้างประดับเครื่องทรงแล้วนำไปไว้ที่โรงช้างรอให้พระราชาลงมาทอดพระเนตร
อ้าวช่วยกันหน่อย เป็นบุญของเจ้าแล้วนะ ต่อไปนี้เจ้าจะได้รับใช้พระราชาแล้ว
เมื่อควานช้างนำความขึ้นกราบทูลพระราชาก็ทรงนำอาหารรสดีต่างๆมาให้พญาช้าง
พญาช้างผู้ประเสริฐ เชิญกินอาหารเสียก่อนเถิด เราดีใจที่ได้เจ้ามาเป็นช้างมงคล ต่อไปนี้เจ้าก็ถวายตัวทำงานให้เราเถิด
พญาช้างเมื่อเห็นอาหารดีๆก็คิดถึงมารดาไม่ยอมกินอาหารนั้น
ป่านนี้แม่คงหิวแล้วโธ่เอ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย
พญาช้าง เจ้ากังวลอะไรเหรอ ทำไมเจ้าไม่ยอมกินอาหารที่เรานำมาให้ล่ะ
หม่อมฉันเป็นห่วงนางช้างผู้เป็นมารดา นางตาบอดไม่มีใครดูแล ป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
พระราชาเมื่อฟังแล้วก็เกิดความเศร้าใจมีรับสั่งให้ปล่อยพญาช้าง
พญาช้างนี้เลี้ยงดูมารดาตาบอดอยู่ในป่า ท่านทั้งหลายปล่อยเขาไปเถอะ
พญาช้างเมื่อถูกปล่อยตัวก็รีบกลับไปยังถ้ำที่มารดานอนอยู่เมื่อไปถึงก็รีบนำน้ำในสระไปรดตัวมารดาที่นอนร่างกายพ่ายผอมเพราะไม่ได้กินอาหารมาแล้วเจ็ดวัน
โธ่แม่คงทรมานมากสินะ ไม่ได้ทานอะไรมาตั้งเจ็ดวัน ผิวก็แห้งแตก น้ำเนี่ยคงช่วยให้แม่สดชื่นขึ้นมาได้บ้างนะจ๊ะ
ช้างมารดาเมื่อถูกน้ำราดตัวก็ตกใจเกิดความวิตกกลัว
เกิดอะไรขึ้น น้ำมาจากไหนกัน จะทำยังไงดี ลูกก็ไม่อยู่ด้วย
แม่จ๊ะ อย่ากลัวไปเลย นี่ลูกเอง ลูกกลับมาแล้ว พระราชาผู้ทรงธรรมได้ปล่อยให้ลูกออกมาแล้วจ้า
โอ้ลูกรักของแม่ เจ้ากลับมาแล้ว เจ้าปลอดภัยดีใช่ไหม
ลูกปลอดภัยดีแม่ ไม่มีใครทำอันตรายแก่ลูกเลย เขาจับลูกไปเพื่อให้ไปรับใช้พระราชา แต่เมื่อพระราชาทรงทราบว่าลูกต้องดูแลแม่ พระองค์ก็ปล่อยให้ลูกกลับมาจ้า
ขอให้พระองค์มีพระชนยืนนานที่กรุณาปล่อยลูกของแม่มา
ฝ่ายพระราชาที่เลื่อมใสในความกตัญญูของพญาช้างมีรับสั่งให้ตั้งอาหารไว้เพื่อพญาช้างและมารดาเป็นประจำตั้งแต่วันที่ปล่อยพญาช้างไป
เอาเอาเอากินกันเยอะๆเลยนะ ผลไม้พวกนี้รสดีทั้งนั้นเลย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณแท้ๆ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเถิด
เพื่อเทิดทูนความกตัญญูของพญาช้างพระราชาจึงรับสั่งให้สร้างรูปเหมือนพญาช้างจัดการฉลองช้างขึ้นเป็นประจำทุกปี
เจ้าต้องเป็นเด็กกตัญญูเหมือนพญาช้างนะลูก
จ้ะแม่ ลูกจะรักแม่เหมือนท่านพญาช้างรักแม่ของเขานะคะ
การต่อมาแม่ช้างก็สิ้นอายุขัย พญาช้างจึงตัดสินใจเข้าไปในเมืองถวายตัวรับใช้พระราชาจนสิ้นชีวิต พระราชาในการนั้นได้เป็นพระอานนท์ พรานป่าได้เป็นพระเทวทัต ควานช้างได้เป็นพระสารีบุตร นางช้างนั้นได้เป็นพระนางมหามายาเทวี ส่วนช้างเผือกประเสริฐซึ่งเลี้ยงดูมารดาเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า